กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ จังหวัดนครนายก เราจะได้เจอนายกที่นั่นไหม
วันนี้เราจะไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชล แล้วก็อ่างเก็บน้ำที่จังหวัดนครนายกนะคะ เราออกจากบ้านแต่เช้าเลยนะ แวะเติมพลังกินอาหารเช้าที่ร้านบะหมี่โหน่งก่อนค่ะ ร้านเขาเพิ่งจะเปิดเลยนะคะ เป็นลูกค้าคนแรกเลย อาหารจะเป็นอาหารจานเดียวนะคะ มีบะหมี่แล้วก็ข้าวแล้วก็ขนมหวานกินเสร็จแล้วเดินทางกันต่อเลย มาช่วงหน้าฝน ฝนก็เลยตกค่ะ ก็เลยต้องไปคาเฟ่ก่อน เรามาคาเฟ่ชื่อว่า ภูทาริโอ้คาเฟ่ ที่นี่เป็นรีสอร์ทชื่อว่าภูอายาลานะคะ แล้วคาเฟ่ด้านหน้ารีสอร์ทเนี่ยชื่อว่าภูทาริโอ เดินไกลนิดนึงค่ะ ถ้าฝนไม่ตกนี่คือดีเลยนะคะ มีมุมถ่ายรูปเพียบพอเข้ามาแล้วคาเฟ่จะอยู่ทางขวามือเลยนะคะ เราเข้าไปกันเลยที่นี่มีทั้งอาหารแล้วก็ขนมเลยนะคะ เมนูก็ดูได้ที่ท้ายคลิปเหมือนเดิม วันนี้เรากินยำวุ้นเส้นแล้วก็วัฟเฟิลค่ะ กินเสร็จแล้วขอไปสำรวจรอบๆหน่อยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ด้านหลังก็จะเป็นตัวรีสอร์ทค่ะฝนหยุดแล้วไปเที่ยวต่อดีกว่า ต่อไปเราจะเดินทางไปที่เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ ตรงนี้จะเป็นด้านล่างของเขื่อนนะคะ น้ำเยอะมากเลย เราสามารถขับรถขึ้นไปเที่ยวบนสันเขื่อนได้ด้วยนะคะ ไม่ไกลค่ะ ทางขึ้นคดเคี้ยวนิดหน่อย มาถึงแล้ว รถจอดเต็มเลย จะมีรถบัสบริการพาเที่ยวด้วยนะคะ หรือว่าเราจะเช่ารถกอล์ฟขับเองก็ได้ แต่ส่วนตัวเราก็คือเดินจ้า ก็เอาแค่ที่แบบว่าเห็นวิวข้างบนก็พอแล้วเนาะ ฝนตกอากาศเย็นเหมือนมาเที่ยวภาคเหนือเลยนะคะ โดยเฉพาะมุมนี้ จริงๆเราตั้งใจทำคลิปเที่ยวเขื่อนแล้วก็อ่างเก็บน้ำนะคะ แต่ว่าฝนตกเราก็เลยถ่ายอ่างเก็บน้ำได้แค่นิดเดียว ก็ชมภาพบรรยากาศอ่างเก็บน้ำต่อได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ